โอ้ย สุดยอดเลยลูกเอ้ย แม่เห็นหนูร่าเริงแบบนี้แม่ก็มีความสุขแล้วลูกโอ้โห เจ้าพระพิฆเนศน้อยของแม่ สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ0 8 0 1 7 3 6 0 8 2 ขอบคุณค่ะ ดูนะคะดูความสุขของหมูดาวค่ะ เล่นแล้วก็นอนนะคะ เขามีความสุขของเขาค่ะดู ส่วนวิตามินซีก็ให้เขากินเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ วิตามินซี4เม็ดแต่ก่อนกิน3เม็ดนะคะคุณหมอบอกว่าหมูดาวน้ำหนักตัวเยอะแล้วก็เลยต้องให้เพิ่มปริมาณเป็น4เม็ดค่ะ ดูค่ะ ความสุขของเขาละค่ะ เล่นเหนื่อยแล้วก็นอน การขับถ่ายของเขาก็เป็นปกตินะคะ ไม่มีอาการน่าเป็นห่วงเหมือน ที่ FC เป็นห่วงนะคะ พี่เดือน แม่แป้ง ที่เห็นเรายังไม่โยนหญ้าก็เพราะว่าให้พื้นที่ที่เขาเล่นน้ำฉีดน้ำให้เขาอาบน้ำให้เขาแห้งก่อนนะคะ มันจะไม่ได้แฉะไม่ได้ชื้นเขาก็จะกินหญ้าแบบ สบายค่ะ ดูอ้วนของเรานะคะท่านอน นอนธรรมดาโลกเขาก็ไม่จำละค่ะต้องนอนแบบพิสดารหน่อย ท่านี้เขาชอบนะคะนี่ ท่านอนเหมือนกบนี่ ดูพี่เดือนกำลังคะนองเลยค่ะตอนนี้ กำลังคึกเลยค่ะ คิดถึงพี่ชื่นใจละมั้ง นอนแล้วก็ลุกนอนแล้วก็ลุกหมายความว่ายังไงครับ นอนดีๆลูกเขาไม่จำผมครับผมต้องนอนให้พิสดารกับเพื่อนเขา ดูนะ ชอบจริงๆกับโซ่นี่ ต่ำ <laughs> มีความสุขจริงๆลูกเอ้ย ดูค่ะ ดูครับ โอ้ ดาวชุบแป้งทอดครับตอนนี้ อิ่มแป้งไปทั้งตัวแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โห ดูค่ะ โอ้ย สุดยอดเลยลูกเอ้ย แม่เห็นหนูร่าเริงแบบนี้แม่ก็มีความสุขแล้วลูกโอ้โห เจ้าพระพิฆเนศน้อยของแม่เออดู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  ทำดูทำสิครับ มีอ้อนเสา มีอ้อนเสาค่ะ อ้อนเสา ไงลูก หนูคิดถึงใครเอ่ย ฮะทำไมซึมเศร้าแบบนั้นครับต้องไปนอนกอดเสา ไม่ใช่เสาเฉียงนะลูก คิดถึงสาวเหรอครับ ไม่ต้องไปหาพี่เดือนเลยไม่ต้องไปยั่วยวนพี่เดือนเลย ดูค่ะ จะไปหาพี่ให้ได้ไปไม่ได้ครับพี่เดือนกำลังคึกครับ ต่ำนอนดีกว่า ไปไหนไม่ได้เราก็นอนสิครับ ตอนนี้คุณพ่อกำลังทำความสะอาดบริเวณโรงช้างอยู่นะคะ แต่ก็สายๆหน่อยก็จะเอาหมูดาวเข้าคอกนะคะ ดูค่ะตอนนี้ ดูพี่หลุงเราค่ะ นอนเหมือนกันนะคะนี่ นอนเฝ้านะคะนอนเฝ้าน้องดาว <laughs> ไงครับ ไงครับอ้วนอ๋อ อ้วนครับ เราชอบจริงๆกับโซ่นี่ ดาวเอ้ยโตไปนี่โอ้ย ตายแล้ว เล่นแบบชำนาญกับเพื่อนเขาด้วยนะเล่นโซ่นี่ ตูดใครว่าตูดใหญ่ๆตูดใครว่า ตูดใครว่าน่ารักจริงๆเลยตูดใครว่า ลูกชายใครว่า ลูกชายใครว่าน่ารักจริงๆเลยว่า รู้ค่ะนอนดีๆโลกไม่จำนะคะ รู้นะคะ โอ้โห ดาวไอ้ดาว โอ้หัวสักขมิม ถึงผมจะอ้วนแต่ผมก็ผิวนะครับผมคล่องนะครับ ทำท่าไหนท่าไหนผมก็คล่องนะครับ สุดยอดเลยครับ แดงไปทั้งตัวแล้วครับตอนนี้ ช้างคุกโคลนไปทั้งตัวแล้วค่ะ หนามาก แล้วจะล้างออกง่ายไม่รู้ เหนื่อยคนล้างอีกที่นี้ ก่อนจะเข้าคอกเราก็ต้องทำความสะอาดอีกรอบนะคะนี่ งั้นไม่ได้ค่ะ ดูนะคะสภาพ นี่ครับ หาอะไรกินครับ ไม่มีครับ ดูความหนาของดินที่เกาะอยู่บนตัวหมูดาวนะคะ โอ้โห ใช้เวลาล้างเนี่ย ถึงชั่วโมงได้นะคะนี่ หมดของกินไปสัก2 ตะกร้า3 ตะกร้านะคะ ถึงจะสะอาดนี่ โห ดูความหนาของดินนะคะ สุดยอดมาก รู้สึกว่าลูกชาย FC นี่จะ โห เวลาโดนน้ำแล้วจะชอบเล่นดินมากๆเลยนะคะนี่ แต่ก็เห็นเขาร่าเริงเราก็มีความสุขนะคะ ดีกว่าเขาไม่เล่น ไม่กิน เนี่ยน่าเป็นห่วงนะคะ อ้วนเอ้ย ดูค่ะแดงแดงไปทั้งตัว <laughs> สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ช้างพลายดาวมงคลนะคะ ขอบคุณค่ะ